สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ต้นไม้พี่สาวทุกคนนะครับ
กับอากาศ 17 องศานะครับ
วันนี้พาทุกคนเนี่ยมาขอโชคกับพี่สาวในช่วงฤดูหนาวเลยนะครับก็คือจะเป็นงวดวันที่
17 อุ้ย
17
17 องศาวันที่ 17 อีก ว้าวเพื่อนๆประมาณ
17 อาจจะมา 17 ไม่แน่ทุกคน
17 ใช่ใช่
17 ก็เป็นได้นะ วันนี้เราพาทุกคนมาขอโชคกับพี่สาวนะครับ
ใช่ใช่
ผมคนส่องเลขครับ
ไปคนใหม่ครับ
แล้วก็พร้อมด้วยพี่เล็กนะครับ วันนี้เรามากัน 3 คนอีกแล้ว
แล้วก็นี่
นะครับ
พิเศษวันนี้
ใช่
ปีใหม่ เสียงมันใบไม้ร่วงแหละแต่ว่าเสียงมันตกตบมือ
เสียง
เออ เนี่ย
น่ะ
น่ะ
เออนั่นน่ะ
เฮ้ย
ชอบ
ดูดิ
เสียงมันคนเหมือนคนตบมือ
เออ
เออจริงเนาะละลดลงมาแบบ
เออ โรลมาบางคนตบ เอออย่าทักเขาเออแต่เสียงเหมือนกับใบไม้ร่วงแต่ว่า
เหมือนเขาตบมือจริงนะ
ตบมือจริงๆใช
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ท่านผู้ชมพอ่พูดปุ๊บด้านหลังเราเนี่ยมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งคู่กันนะครับ
ใช่
แล้วก็มีใบไม้ไหลลงมาคล้ายๆคนปรบมือ
ชอบนี่
นะน่าจะชอบ
ชุดใหม่ชุดใหม่พี่สาว
ชุดใหม่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นของพี่วรังคณาซื้อให้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในชุดกะเหรี่ยง
สวย ใช่ใช่ได้เป็นชุดกะเหรี่ยงเหมือนกัน
หนึ่งชุดกะเหรี่ยงเหมือนกันใช่
นะครับก็เป็นประเพณีการ
ที่ซื้อให้ปีใหม่
ปีใหม่ใช่
ทำบุญปีใหม่
ก็คือธรรมดา
ก็ชุดนั่นแหละที่เราพูดถึง
ใช่
อืม
เนาะ
ก็คือถ้าคนกะเหรี่ยงเขาจะทำบุญปีใหม่เขาจะใส่ชุดแบบนี้
อืม
ใช่
อันนั้นคือชุดประจำเทศกาลเขาแต่ชุดปีใหม่คือแบบนี้นะครับ
ใช่ วันนี้พาทุกคนมาขอโชคเนาะก็หวังว่างวดวันที่ 17 มกราทุกคนจะได้รับโชคกับพวกเรานะครับ
มกราครับ
ก็รอบที่ผ่านมาต้องบอกว่าเลขตรงนี้ไม่ได้เข้านะครับไม่ได้เข้าเลย
ไม่เข้านะครับ
แต่เมื่อกี้เดินมาดันเห็นเลข 706 นี่
อืม
ขึ้นตรงเนี้ย
อืม
เป็นสีดำ เป็นร่องดำขึ้นมา แต่นั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราเองเห็นเลขแล้วไง เราก็เลยคิดว่ามันนั้นอาจจะเป็นเลขขึ้นมาได้
ใช่ใช่
เดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนมาขอโชคนะทุกคนก็หวังว่าในรอบวันที่ 17 เนี่ย
17นี้นะครับ
จะทำให้ทุกคนได้รับโชค แล้วก็จะได้มีเงินมาร่วมกันไหว้พี่สาวในรอบต่อไปได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะทำการไหว้ นะ ในเทศกาลปีใหม่
ใช่ใช่
ก็ได้ชุดใหม่แล้วผมจะสมใจแล้วแล้วก็เสียงตบมือมาแล้ว
ใช่ แล้วลองดูว่างวดนี้จะได้รับโชคไหมทุกคนนะวันนี้เราเอาชุดมาให้แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็ขอให้ได้รับโชค ทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้ เดี๋ยวขอโชคกับพี่สาวกันเนาะ
พวกเราหนาวมากนะปากสั่นมากนะ17
อืม
หนาวเนาะ
องศาวันนี้หนาวนะ
จุดธูปบอกทำพิธีแล้วค่ะ
จุดธูปจุดธูป
ทุกคนไป
วันนี้มีอะไรมาให้พี่ดำรงมากมันมีเบียร์มาให้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่มีเบียร์มาให้ด้วยนะทุกคน
มีเบียร์ มีเบียร์มีน้ำ
คนเดี๋ยวเรามาไหว้ พี่สาวนะครับ แล้วก็อันนี้คือของว่างที่เรามีการซื้อมาไหว้นะทุกคนเดี๋ยวเปิดเบียร์ก่อน
ใช่ใช่ ผลไม้ผลไม้
ปวดมือไม่อันมือ
เออเราให้ฟังว่า พี่เล็กโดนแมงป่องต่อย พี่เล็กโดนแมงป่องต่อยมือนะจับหยิบจับอะไรจะไม่ถนัดเลย
หยิบจับอะไรไม่ได้เลย
เออ
เก็บของไว้ก่อนนะ
ตั้งได้นะ
เอา ดอกไม้มายกมือไหว้กัน
นี่เป็นรอบนะ
สวยนะ นี่เป็นดอกไม้ที่คนกะเหรี่ยงชอบใช้นะแบบนี้เนาะ
จะปลูกยังไง เอาขวดน้ำมันเอาขวดน้ำก่อน มันไม่มีพื้นที่จะวาง
ตั้งใจมาขอไหว้ พี่สาวเนาะ
เดี๋ยวเราตั้งจิตเนาะเดี๋ยวเราบูชาต้นไม้ใหญ่กันก่อนนะครับ สาธุสาธุฉันนั่งปฏิคิปามิลุกขมูลิกังคังสมาธิยามิสาธุอภิมงคลบอกกล่าวพี่สาวเนาะ พี่สาวต้นประดู่ในวันนี้
วันนี้พวกเรานะครับก็เดินทางมาจาก กรุงเทพเนาะเดินทางมาขอโชคขอลาภกับพี่สาวกับพี่ดำรงนะครับวันนี้
เป็นตัวแทนพี่วรรณคนานเอาชุดมามอบให้พี่สาวในเทศกาลปีใหม่
ใช่ใช่ ครับก็มีผลไม้ต่างๆมาไหว้ด้วยนะครับก็มีน้ำ
และได้นำผลไม้ ต่างๆมาไหว้
มีเบียร์มาให้พี่ดำรงด้วยนะครับก็ รอบวันที่17มกรานะครับพวกเราขอโชคขอลาภขอเลข3ตัวตรงๆให้กับ FC ทางบ้านหน่อยนะครับพี่สาวสาธุสาธุ เลขไหนเด่นเลขไหนดังขอให้ FC ได้เห็นเลขปังๆพร้อมๆกันเด้อสาธุสาธุ
ดินแข็งแล้ว ไม่ลง
อุ้ยเฮ้ย
ตกใจเลย
เดี๋ยวเราจะต้องลงแป้งไหม
ลงฝั่งนี้ก็ได้
เอาล่ะแล้วก็เอาชุดวันนี้ก่อนเนาะ
สาธุสาธุพี่ดำรงนะครับ
เดี๋ยวลง
ไม่ว่าจะอยู่บริเวณไหนเนาะถ้าเราเรียกแล้วก็ขอให้มาที่นี่นะครับวันนี้เราเอาเบียร์มาไหว้พี่ดำรงนะครับขอให้เดินทางมานะครับสาธุ เบียร์ลงเลยดำรง
เดี๋ยวเราจุดธูปมงคลกันนะครับ เฮ้ย เฮ้ยพี่
ทำไมลมเต็มเลย สาธุขอโชคขอลาภเด้อเด็
ขอให้เป็น
เด็ดสุดเลย ขอเลขนำโชค
เลขมงคลนะครับบุเยอเยอุวกัสสะ มะอะอุอุอะมะอะมะอุนะชาลีติชาลีตินะลีตินะชาตินะชาลี โชคลาภไหลมานะชาลีติ คะพุทธปันทูธรรมวะคะคะพุทธปันทูธรรมวะคะคะพุทธปันทูธรรมวะคะ
หนาวเลยจริงนะ หนาวมากเลยนะวันนี้
ใช่ไหม
เนี่ยได้เย็นเด็ด สาธุสาธุ
จะบอกลาไปเราด้วยนะครับพี่สาวเนาะ หนาวมากเลยพี่รู้สึกแบบหนาวแบบ
พี่ต้นเขาหนาวมากๆเลยตอนนี้
ขยับลำบากมากเลยไม่อยากขยับไปไหนเลยอะ นี่คือชุดใหม่นะครับของพี่สาว แปลกตามากนะชุดนี้ที่เห็นพวกกะเหรี่ยงเขาไปทำบุญก็ใส่ชุดแบบนี้แหละ เดี๋ยวเรารอ สักพักหนึ่งนะครับ
มันใกล้ว่ะเมื่อกี้มันดูใกล้ไกล
ธูปใกล้หมดดอกแล้ว เดี๋ยวต้องดูธูปมงคลก่อนปะ
เฮ้ยท่านผู้ชม ลองฟังรอบทิศเลยตอนนี้กำลังหมากำลังหอนเลย
ใช่ใช่
ทั่วไปหมด
เออ มันเสียงหมาหอนจริงนะทุกคน
หนาวมากหนาวหูมากเลย อากาศ วันนี้นี่สุดยอดจริงๆเหมือนเรามา ทำในป่าเนาะพี่เนาะ แล้วอากาศมันก็เย็น เย็นขึ้นเย็นลงเย็นลงอ่ะ ตอนนี้เรารอ ธูปหมดดอกนะครับเราจะไปขอโชค กับต้นไม้ประดู่เนาะ เงียบสงัดมากจริงๆอากาศหนาวมากเย็นเยือกมากวันนี้ ติดยังครบยัง ครบแล้วปะ
บอกแล้ว
ไป
โอ้ยเลขสวย
เลขอะไรอ่ะ
เลขสวย
ทุกคนหนาวมากเลยตอนนี้ เลขอะไรนี่
อุ้ย
38
638อุ้ย
เฮ้ย
มานี่
มาแน่
638ทุกคน
เพื่อนๆ
เลขสวย
โอ้ย
638
638
อุ้ยเลขนี้ก็สวยดีเนาะ
ที่กล้วยก็เหมือนจะมีเลขไหม
ทุกคนเดี๋ยวเราดูรอดูเลขด้วยนะ ว่ามีเลขอะไร
มีไหม
ขึ้นมาอีกไหมที่กล้วยอ่ะมีไหมพี่เล็กลองดูที่กล้วยมีไหม
ต้องขยับ
ขยับเลยก็ได้เดี๋ยวเราดูเลขแล้วเดี๋ยวเราต้องขยับมันอยู่ดี เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาไงวะ
พี่
เฮ้ย
โห
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
มาแต่เมื่อไหร่ใช่
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้โหนานมากนะไม่เคยมานะ
เฮ้ย
เพื่อนๆ
อยู่หลังต้นไม้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยทุกคนอยู่หลังต้นไม้เลย
คือแกหายไปนานอะนะ เนอะ
มาต้อนรับปีใหม่อ่ะ
มีอะไรบางอย่างนะ
อุ้ย โอ้โหไปแล้วความรู้สึกตอนนี้
เฮ้ย หลบต้นไม้แล้วเราอะ ทุกคนตอนนี้ก็อากาศแบบ
อ่ะ
เหมือนอากาศดาวลงมากเลยตอนนี้นะ เย็นสุดๆเลยทุกคนแล้วก็ เมื่อกี้เจอเหตุการณ์ที่เมื่อกี้พี่เอสเห็นหันไปเจอใช่ไหม
อืม คือไม่เจอนานมาก
พี่เล็กเขากลับมาหรือยัง
เนี่ย ฮะ เฮ้ยมึง
พี่เล็ก
หืม
คนนั้นน่ะเขากลับมานานหรือยัง
เฮ้ย
กลับมา
กับนี่เนี่ยแบบกับอะไรนะแวบๆด้วยมึง เนี่ย เหมือนแวบไปแวบมา ฮะ บางคนก็บอกว่าถ้ามาแล้วให้รีบเปิดไฟแล้วก็วิ่ง
วิ่งเข้าไปดู
วิ่งเข้าไปดู
โอ้ยใครอ่ะ วิ่งเข้าไปเลย
อากาศอย่างนี้เนาะก้าวขาไม่ออก
คุณ ยังอยู่ตรงนั้นไหมแดงๆ พี่เล็ก พี่เล็ก พี่เล็กเอาไฟฉายมาใช่ไหม ส่องไปหน่อยได้ไหม ส่องเข้าไปเลยทะลุไปเลยเนี่ย เอาไฟฉายมา ทุกคนมาดู
เป็นยังไง
มันไม่เห็นนะสิ พอเอาไฟส่องมันก็อย่างเงี้ยเห็นไหม ทุกคนเป็นไงมันไม่เห็นได้ไหมเนี่ย เนี่ยมันตรงกับที่ผมนั่นเลยเนี่ย มันจะไปมุมไหนอะ
เข้าไปเลยไหม เข้าไปเลยไหม
เขายังอยู่นะทุกคน ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพยายามดูให้อีกทีก่อนนะ
เอาไฟส่องเลยไหม
ผมไปส่องก่อน เขายังอยู่ทุกคน เช็คมาดูตรงนี้ด้วยพี่ นี่ทุกคนยังอยู่นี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 ่ เขาไปไหนเนี่ย อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อะไรเอส
ชุดพี่
เฮ้ย อะไรชุดหล่นลงมา
ชุดหล่นลงมา
เอส มาดูนี่ธูปเป้า
โอ้
ไปดูเร็วๆ
แต่ ไม่
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย โดนธูปเป้า
ไม่โดนไม่โดน
ธูปปักอยู่ตรงนั้นด้วยนะ อุ้ยน้ำลงหกพี่เล็กแป๊บซี่หกหมดแล้ว
เอ้ยน้ำน้ำน้ำ
ของเขาหล่นหมดแล้ว ทุกคน อุ้ยเสียงคนเดินข้างหลังกู
เอา เอาไว้ที่ได้ไหมที่เขาได้ไหม
เดี๋ยวเอาไว้ที่เขาเนี่ยไว้ที่เขาแล้ว โอ้เสียงคนเดินแบบรอบทิศเลย
ตรงนี้ใบไม้มันร่วงแห้งไง
เสียงคนเดินรอบทิศเลยพี่
เฮ้ย
เนี่ย
หึ
เป็นคนเดินเป็นคนเดิน
อะไรวะ
เอาชุดเขาไว้ที่แล้วนะ
เอาไว้ที่เขาแล้ว
ตอนนี้ทุกคนชุดก็หล่นลงมาตรงนี้นะทุกคนนะ เฮ้ย พี่เอส เห็นตรงนั้นเป็นเลข08ว่ะ
ที่ชุดเหรอ
เนี่ย ตรงต้นเนี่ย08ตัวใหญ่มากเลย พี่เล็ก
ไปแล้ว
ไปเห็นไหมเมื่อกี้ไปทางไหน
ไปทางนู้นไปทางโรงวัว
ไปทางไอ้นั่นไง อะไรวะ
หมูป่ะ
ไม่ใช่
ลง
ไอ้ทางหลุม
อ๋อหลุมปลวก
เออ
เอ
ไอ้แนวเดียว
อใช่ใช่ใช่
ต้นไม้ต้นนั้นนะเนาะ
ไปต้นมะขาม
ขามโลงตรงนั้นน่ะ
มะขามโพงไปมะขามโพง
ไปที่เดิม
ไปมะขามโพง
เดี๋ยว เราเข้าไป โชว์กันต่อดีกว่าทุกคน
โลกหมด
ทุก
คนเห่าเขาด้วย
มันดับแล้ว
ลงแป้งใช่มั้ง
แป้ง
เดี๋ยวเก็บของนะจะได้ลงแป้ง
ย้าย
ขยับของ เดี๋ยวเราจะลงแป้งนะครับบริเวณมุมนี้มุมเมื่อกี้ ดวงใหญ่มากนะครับที่มา หายไปนานมากเพื่อนๆ
มาต้อนรับ
สำหรับปีใหม่
<laughs> มาต้อนรับปีใหม่
ก็บอกว่าเขายังอยู่
เหมือนมาต้อนรับปีใหม่เลยนะ
เหมือนว่าเขายังอยู่นะลืม
หายไปนานเหมือนกันนะทุกคนเราไม่เห็นเขานานเหมือนกัน
อะไรหรือเปล่าเงี้ยแล้วก็ลืมหลุมปลวกเขาหรือเปล่าใช่ไหม
เออ ใช่ไม่ได้ไหว้นานแล้วนะ
เหมือนประมาณนั้นนะ ไม่ได้ไปต้นมะขามนานแล้วนะ
เมื่อกี้เหมือนลอยไปมุมเนี้ยทุกคน
ใช่ลอยแล้ว
เห็นอยู่ตรงเนี้ย สุดท้ายก็คือตรงนี้แหละ แล้วก็หายไปเพราะพวกเราหันออกไปทางนู้นอะ เอาแป้งมาเลยลงแป้งเลย ทุกคนวันนี้
เดี๋ยวไปฉีดน้ำ
เรา ขอโชคขอลาภกันนะครับ
โอ้ฉีดก่อนนะ
ฉีดน้ำ
ฉีดน้ำหอมเลย
ฉีดน้ำอบ
เหรอ ไปทุกคนขอโชคขอลาภกัน สาธุ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สะสาธุ อิโสวิเสเสอิวิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะโมพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิระโคนายังวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมณิมาลาภะลาภา06จงมาหาข้าพเจ้า206
อุ้ย
206และ FC ของข้าพเจ้าทุกๆคนด้วยเถอะสาธุสาธุ
เหมือนเลขขึ้น เอากล้องมาส่องก่อนไหมเหมือนเลขเลยนี่นี่แนวเรียงเลย
แนวเรียงมา3ตัว
ทุกคนดูก่อนดูก่อนให้ดูก่อน เหมือนเลขเลย
เห็นเป็นเลขอยู่
ใช่ไหม
ส่องใกล้ๆ
นี่มันตรงกี้ที่เรา
ใช่นั่นแหละ
เฮ้ยเหมือน08นะเอ็ด
0
แนวนี้ เหมือน08ทุกคน เนี่ยตรงนี้แหละที่เราเห็นเลขกันเมื่อกี้นี่ขึ้นมา08หรือเปล่าคล้ายๆ08นะ เลข0นี่เลข8ถ้าใครเห็น3ตัวก็3ตัวแล้วถ้าใครเห็น2ตัวก็2ตัวแล้วแหละ เหมือน08นะทุกคนว่าไหม เนี่ย เห็นไหม นี่มุมนี้ นี่ใช่ไหม08ป่ะต่อกัน
เดี๋ยวให้พี่มงคลลงแป้งให้กับเพื่อนๆนะครับ เช้าแล้ว
ขอโชคขอลาภให้ลูกหลานด้วย พี่สาว จะเกิดหรือยังเนาะช่วงนี้นะทำไมไม่ค่อยเห็นเลขเลย จะเกิดหรือยังเนาะ
หูอื้อแล้ว ต้องเอาแสงหลบหน่อยไหม ถ้าหลบปุ๊บจะเป็นคนเลยนะกะแล้วจริงๆด้วย เพราะปิดแสงพี่
เฮ้ยแต่ว่าหน้าบูดว่ะ
หลีแสงหน่อย
หน้าบูดเลยอะ
เห็นไหม นี่ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นเป็นเลขไหม
เฮ้ยเลข9ขึ้นข้างล่าง เห็นไหม เนี่ย9นะ
9 9
9มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยดูดีๆนะเลข7ก็ขึ้นตรงนั้นนะทุกคนเห็นไหมตัวดำๆนะเลข7
คนมีคนเหมือนมีคนเดินหมา
หมาหอนหมาเห่า
เห่ารับ
6ว่ะ มาแล้ว
มาแล้ว
มีอะไรวะ
แต่ตัวนั้น9ชัดเลยนะ
9เด่นมากทุกคน
เป็นไปได้มาว่างวดที่แล้วออก60งวดนี้เอาจะ16ใช่ไหม
แต่9ชัดนะทั้งล่าง
มันถ้าออก060มันอาจจะเป็น91ป่ะ90ป่ะ
ก็ไม่แน่นะ
นี่ไม่แน่มันดูสิมีจะเห็นศูนย์ไหม เพื่อนๆนี่ครับ9ที่บอกกันนะที่เห็น9นี่เลข 9 95นะ
นี่ 9ชัดอยู่ พี่เล็กเห็นไหม เนี่ยเลข9ชัดเลย952เหรอ
มี95อยู่เนี่ย
เห็นไหมนี่เลข 9
ใช่ใช่95อยู่
นี่เลข9
อืม
ชัดเลย
93
เฮ้ยแต่งวดที่แล้ว9นิ้วก็ขึ้นนะ แล้วงวดนี้ก็ยังขึ้นอยู่อ่ะ
นี่ไง9แล้วก็ลงมาก็3นี่ไง ชัดอยู่ในนี้นี่ไง
ผมเห็นเหมือน7 7เนี่ยพีเอส เหมือน7ตัวใหญ่ๆเนี่ยตรงล่างเห็นไหม
9หาย
เห็น7ปะ
นี่ไงนี่9ใช่ไหม
ใช่เลข 9
นี่ 3ยึกๆไปเลย นี่
อ๋อ
เห็นเลยเนี่ย3เลย ใช่นี่ไง93ลงมาเรียงมา นี่เห็นไหม93ชัดอยู่นะ
ข้างล่างอ่ะเห็นไหม ล่างลงมาไหนเห็นเลข7ไหม เนี่ย เลข7
จะมาขี้หมดเหรอ
ไม่ข้างเลข7ก็มีเลขอยู่เห็นไหมเดี๋ยวชี้ให้ดูนะทุกคน
ขี้ก็ขี้
ไม่นี่ เลข7แต่ตัวเนี้ยเหมือน4เปล่า เหมือน7ตัวนี้
เอาว่าผมเอาเลขที่ผมเห็นแล้วกันนะผมเห็น95แล้วก็3เอาแค่3ตัวเนี้ย953 9แล้วข้างๆ9คือ5แล้วลงล่างมาเป็น3 3 9 5 3ผมเห็นอย่างนี้นะครับ
ครั้งที่แล้วผมก็เห็น4 4 7ค่อนข้างชัดนะทุกคนเพราะเห็นเป็นแนวนอน เฮ้ยตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่นะพี่เล็กตัวเดิมยังเห็นอยู่เลยนะ
แต่มองตาเปล่าเจ็ด
79เหรอ
ชัด เจ็ดชัดมาก
นี่ผมเห็นนี่พี่6กับ2นี่ นี่ ชัดเลย นี่6นี่2นี่
สีดำเหรอ
สีขาว นี่6 6กับ2กล้องซูมอยู่
ตะแคงเหรอ
6อย่างนี้เลยนี่6อย่างนี้ จะส่องดูหมูเลยมอม้าเลย
คือทุกคนตอนนี้เรากำลังมองกันอยู่นะว่าไม่จะเอาเลขอะไรกันอยู่นะ
เนี่ย
กลัวก็กลัวขนลุกว่ะ
เอาตัวนี้ผมเอาตัวนี้แหละ
เก้าไปไหนแล้ว
นี่ไงอยู่เลข9
สีดำก็เป็นนะพี่สีดำเป็น651นะ3ตัวนะเรียงกันมาเลย
ไม่เห็น
ตรงรอยเลือดก็เหมือนเป็นเลข8
อืม เหมือนรอยแปดตัวใหญ่นะ
เออเนี่ยรอยเลือดเหมือนเป็นเลข8เนี่ยดูดิเหมือนเลข8มากเลย เนี่ยมันเหมือนเป็นเลขเรียงกันเป็น158เลยนะ
อืม
นี่ จริงๆนี่พี่ นี่ หนึ่งมันอย่างนี้นะ แล้วนี่5มันต้องรอยเลือดแต่เป็น8เป็น1 5
เห็นหนึ่งอยู่หนึ่งกับแปดเห็นอยู่พี่ เห็นหนึ่งตรงนี้ แต่ไม่ได้เห็นตัวพี่เอสนะ เห็นหนึ่งตัวนี้ อันนี้เป็นเลขหนึ่ง อันนี้เลขแปด
8แล้วก็เป็น6ไงตรงนั้น6 6 1 8ไง
แต่ตัวหน้ามองไม่เห็นว่าเป็นเลขอะไรอะ
เขานี่ไง6ขมวดลงมาเป็น6แล้วนี่ นี่
เออเออเออใช่
6 1แล้วก็8เรียงลงมาเลย
เออเออ เออจริง
ใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้สวยนะ
อืม
งั้นก็ผมขอเอาตัวนี้นะ618
618ก็ชัดพี่เห็นไหม
618 ใช่
ในกล้องเห็นอยู่นะเนี่ย
ตัวไอ้ในกล้องก็เห็นไอ้ไม่ต้องมีกล้องก็เห็น นี่นะครับเพื่อนๆนี่เป็น6นี่6แล้วตัวแรกแล้วก็1แล้วก็8 618นะครับ
อ่ะชี้ให้ดูมาอีกเดี๋ยวเราชี้ให้ดูทุกคน
ใครจะให้ผมไปหรือคุณไป
เดี๋ยวไปเอง618เห็นอยู่นะ ตอนนี้เหมือนเลขหกมุมนี้
นั่นแหละ6ม้วนนั่นแหละ
ตรงนี้
6ใช่
หนึ่ง
1ใช่
ก็แปด
8ใช่แล้ว618
618
ดำทั้งหมด
ดำทั้งหมดใช่ดำทั้งหมดชัดเจนที่สุด
มันก็ชัดอยู่นะ งวดที่แล้วหวยออกเลย
706
706
แล้วก็16
16
เรา6010ไอ้60 616 60 61เนี่ย6 718
ความน่าจะเป็นน่าจะมาไหมล่ะเนี่ย จะมาไหมทุกคน
ครับ สับเลขของพี่สาวประดู่ในวันนี้ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมส่งตรงนี้นะครับ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับผมขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมเราทั้ง3ช่องนะครับไปคนใหม่คนส่องเลขแล้วเข้ามาดูเอา ขอให้ได้รับโชคในงวดนี้นะครับผม 17 มกราคม 2019 นะครับโชคดีมีชัยไม่เจ็บไม่จนนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ